ยินดีด้วยค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอนเงินตรงจากทางธนาคารธกสแบบอัตโนมัติเลยนะคะ เข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ มีหลายจังหวัดได้รับการโอนเงินแล้ว สกลนครบุรีรัมย์ขอนแก่นนครราชสีมานะคะ ชัยภูมิ รวมไปถึงอุบลราชธานีหนองคายค่ะ ก็ได้รับการโอนเงินแล้ว แล้วก็ศรีสะเกษด้วยนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะวันนี้เรามาดูในส่วนของการรวบรวมตารางการจ่ายเงินวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจังหวัดอะไรบ้างที่โอนเงินวันนี้ มีอำเภออะไรบ้างที่โอนเงินวันนี้ สาขาอะไรบ้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินจะมีการทยอยโอนเงินเข้าอย่างต่อเนื่อง ส่วนใครที่รอคอยการโอนเงินยังไม่มีชื่ออำเภอของตัวเอง มาดูนะคะว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ในการรับการโอนเงินในครั้งนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ วันนี้ค่ะมีตารางการจ่ายเงินในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากคุณผู้ชม มาดูนะคะว่ามีจังหวัดอำเภออะไรบ้างที่มีการโอนในวันที่ สิบ ธันวาคมสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่เจ็ดนะคะซึ่งวันนี้ Esan zap ก็ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรหลายๆ สาขาหลายๆ จังหวัดแล้วกันค่ะ ของทางภาคอีสานได้รับการโอนเงินแล้วนะคะ แต่ใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินฟังทางนี้ค่ะ ซึ่ง Esan zap ก็ได้รวบรวมแผนการจ่ายเงินวันที่ สิบ ธันวาคมมาฝากคุณผู้ชมเราเริ่มที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วกันค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ สิบ ธันวาคมจะมีการโอนที่ธกสสาขาจตุรพัฒน์พิมานค่ะธกสสาขาเกษตรวิสัย สาขาธงธานี สาขาจังหาร สาขาเชียงขวัญ สาขาทวัดบุรี แล้วก็สาขาบ้านขานะคะ ตามมาที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ มีในส่วนของธกส สาขากระนวล สาขาชนบท สาขาโคกโพไซ สาขาดอนมง สาขาชำสูง สาขาชุมแพ สาขาขอนแก่น สาขาอุบลรัตน์ แล้วก็สาขาเขาสวนกวางค่ะแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ คุณผู้ชมมีในส่วนของสาขาสกลนคร สาขาสว่างแดนดิน สาขาสองดาว แล้วก็สาขาอากาศอำนวยค่ะ และในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดนครราชสีมาก็มีสาขาแก้งสนามนางนะคะ สาขาขามทะเลสอ สาขาสแกแสง สาขาเขาใหญ่ สาขาคง สาขาคอนบุรี สาขาจหอ สาขาจักรราช แล้วก็สาขาเฉลิมพระเกียรติค่ะ และในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็มีธกสสาขาระกา ธกสสาขาระหารทราย ธกสสาขาลำปลายมาศค่ะ ธกสสาขาสตึก หนองกี่ หนองหง แล้วก็อีสานนะคะ แล้วก็จังหวัดศรีสะเกษก็จะมีกันทลาลักษ์ กันทลาลมค่ะ คูขัน ขุนหาร แล้วก็ศรีสะเกษค่ะ ตามไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็จะมีกุดข้าวปุ้น เขมราช เขื่องในคำเจริญ แล้วก็ชัยมงคลค่ะ แล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรก็แจ้งเข้ามาแล้วนะคะ ว่าได้รับการโอนเงินแล้วก็จะมีกาฬสินธุ์ มีกำมะลาไสยมีกุฉินารายณ์แล้วก็เขาวงค่ะตามมาที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็มีธกสสาขาจตุรัส สาขาชัยภูมิ สาขาชัยสามหมอ สาขาภักดีชุมพล สาขาภูเขียวค่ะ ถ้าหากลืมตำบลอะไรที่มีการโอนแล้วก็แจ้งเข้ามาให้กับคุณผู้ชมได้ทราบด้วยเช่นกันนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้มีการโอนเช่นเดียวกันที่ธกสกันทรวิชัย ธกสสาขากุดรัง สาขาแกดำ สาขาโกสุมพิสัย สาขาชื่นชมค่ะคุณผู้ชมในส่วนของตารางการจ่ายเงินรวบรวมมาให้แล้วนะคะ แต่สำหรับสาขาไหนอย่างเช่นอำนาจเจริญค่ะ อุดรธานีอย่างนี้นะคะยโสธรอย่างเงี้ยมีการแจ้งในส่วนของตารางการจ่ายเงินมาจริง แต่ว่าไม่มีแผนการจ่ายที่เป็นอำเภอออกมาในระบุจำนวนวันที่จะมีการจ่ายในแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ไม่มีประกาศตามนี้ก็เอาสมุดบัญชีไปตรวจสอบ เอ ที เอ็ม ไปตรวจสอบหรือว่าเช็คผ่าน บี เอ เอ ซี Connect หรือว่า A-Mobile ของทางธนาคารธกส.ก็สามารถทราบได้เลยค่ะว่าเงินเข้าบัญชีหรือยัง แล้วก็ท่านได้รับการโอนเงินหรือยัง ใครที่ได้รับการโอนเงินแล้วนะคะ กลิ้งกลางแจ้งเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นเพื่อนเรา แล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้ทราบว่าได้รับการโอนเงินแล้วยังเหลือจังหวัดอะไรก็จะได้ช่วยๆกันตามนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนหรือเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวท่านไหนเป็นคนตกหล่นนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีโอนวันที่ สิบสาม แล้วนะคะ ก็จะไปเริ่มโอนค่าเก็บเกี่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญ ถ้าหากยังไม่ได้รับการโอนเงินตามแผนการจ่ายนี้ติดต่อธกส.ด่วนค่ะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ